จะบอกว่าคันนี้ภูมิใจมากเลยครับ ดูแลตั้งแต่ค้าหารถไม่ได้เนาะ
ใช่
ก็เราก็หารถให้นะครับ ก็ไปได้รถเซลล์เดียวกับที่ผมได้ที่นครสวรรค์นะครับ เซลล์ก็ดูแลให้อย่างดีนะครับ รับรถมาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำเหมือนผมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ไม่ได้ใส่เบรกเท่านั้นเองนะครับก็คือใส่ครบเลยโหลดโช้คล้อยางอุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ แล้วก็ไปเคลือบแก้วด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ไป wrap สี wrap ฝุ่นอีกนะฮะก็เดี๋ยวนัดวันอะไรต่างๆ เนี่ย จัดให้ครบเบ็ดเสร็จให้ครบหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆครับสำหรับรถคันนี้นะดูแลตั้งแต่วันแรกจะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งงานเขาทิ้งไว้สามวันนะครับ จริงๆคันดำคันแรกเลยอ่ะที่เบรกเขียวมะนาวอ่ะคันนั้นอ่ะคันนั้นอ่ะเขาดูเราแล้วก็ไปซื้อรถ
ใช่
แล้วก็
มาแต่งตาม
มาแต่งตามแล้วคือแบบว่า คือเราป้ายยาเขาอ่ะเอาง่ายๆเขาบอกว่าขอเหมือนเราอ่ะ คือก็รู้สึกภูมิใจว่าเออเขาชอบในแนวทางที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับทุกคนวันนี้พามาชมเอเวอเรสต์อีกแล้วครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะมีอีกหลายคันเลยจองไว้เรียบร้อยแล้วเวฟศูนย์สี่ดำเงาครับขายดีมากครับโปรทั้งประเทศตอนเนี้ยโทรไปหลายร้านแล้วด้วย
ใช่ มีอะไรมาหมดใช่ปะ
โทรไปหาหลายเจ้าเลยที่แบบเป็นร้านค้าก็หมดกันเหมือนกันนะฮะออฟเซ็ตบวกสิบห้าครับสีดำเงาครับเวฟศูนย์สี่นะครับขอบยี่สิบคู่กับยาง สองหกห้าห้าสิบยี่สิบเช่นเคยครับไซส์สเปคนี้ไม่ต้องห่วงครับโหลดแน่นอนครับกับชุดโช้ค Profender เหมือนเดิมครับสเปค custom แบบที่ผมทำครับ หลัง piggyback ปรับแปดหน้าปรับแปดครับ ปรับระยะโหลดเรียบร้อยครับ พร้อมอุปกรณ์เสริมครับปีกนกปรับองศาซันครับโหลดสองอย่างนี้ต้องใส่นะครับนี่หน้าหลังลูกหมากกันโคลง hard race ครับก็น็อตแท้ครับลูกค้าเลือกเป็นน็อตแท้ด้วยเรนะฮะ ไงวันนี้มาไวว่าพูดคล่องใช่คือทำหลายคลิปแล้วไง อ่ะเดี๋ยวไปรอชมครับกับทรงสองนิ้วครับไปครับ sub tank ด้านหน้าครับนี่ครับยึดให้สวยงามครับ นี่ครับจุดยึดต่างๆนะครับ สวยงามครับ แข็งแรงคงทนครับ ระยะโช้คข้างหลังครับ stroke เหลือเยอะมากครับนี่นะครับ piggyback สวยงามด้วยนะครับ ด้านซ้ายครับอ๋อ เหลือเยอะครับ มียางกระแทกให้ครบนะครับนี่ สปริงตัดไปเรียบร้อยครับคันนี้สปริงตัดนะครับนี่มีเอาแก้มขาวไว้ด้านในนะครับตัวสีฟ้านะครับ ไว้ด้านในนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะครับ ก็สวยงามเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เอามา wrap สติกเกอร์ดำนะครับนี่จากสแตนเลสแบบนี้นะครับ เป็นดำแบบนี้นะฮะนี่ลูกค้าเลือกเป็นดำเงาเหมือนแบบรถผมรถผมเลยนะครับ ก็คางตรงนี้ก็เป็นดำด้วยนะฮะ นี่ฮะก็ตัวหนังสือต่างๆในมือจับถอดไปแล้วนะครับ ตัวหนังสือนี่แกะไปแล้วครับ เตรียมทำนะครับ แค่เตรียมทำนี่หลังคาติดเสร็จแล้วนี่ แกะหลังคาติดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ติดคิ้วกระจกนะฮะ ตัวหนังสือครับ ลอกไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวติดตั้งใหม่ทั้งหมดครับ กระจกนะครับนี่เป็นเงาอยู่เดี๋ยวก็จะเป็นดำนะครับ ฝีมือฉมังทุกคนนี้เลยนะฮะผมมาดูแลให้อย่างนี้นะครับนี่คันนี้ภูมิใจมากๆนะครับ ตั้งแต่วันออกรถมาแต่งล้อเปลี่ยนยางแล้วก็แรปสีเดี๋ยวเคลือบแก้วด้วยนะครับคันนี้ก็ทำให้ครบเลยครับ ดูแลอย่างดีครับ
เข้างี้พี่เข้างี้
โอ้โห
กำลังกันเท่เลย
จะเท่ซะหน่อย
โอ้โหเอ้ย
โถ่เอ้ยโหเป็นไง โคตรฉ่ำอ่ะ ฉ่ำปะ
ฉ่ำมาก
ดูดิ สีดำแม่งโคตรเอาอ่ะ
จิบเลย
สีขาวกูหมองไปเลย คือสีขาวแบบ drop เลย เฮ้ยเนี่ยดูไง คือชอบโลโก้นี้เว้ยจริงโลโก้เดิมเนี่ยแม่งแบบดูสีมันฟ้าเกินไปนึกออกปะคำว่าฟอร์ดอันนี้คือแบบเนี่ย นี่คือสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการใช่ปะ
ใช่
เน้นคุมโทน
ใช่
ดำขาว เข้ากระจกเสร็จแล้วยังเนียน
อันนี้คือดำล้วนเลยนะ
โคตรหล่ออ่ะตรงบันไดพอทำแล้วแบบมันดูพรีเมียมขึ้นปะเนี่ยตัวหนังสือดิ อ่าด้านท้ายที่ทุกคนต้องการลมควันลมควัน ตัวสปงสปอร์ตไม่ได้ขายล่ะนี่คิ้วกระจก อ๋อ แหลกหลังคา หล่อเลยครับ คนละคันเลยนะเอาจริงปะแค่คิ้วสแตนเลสเนี่ยคือคนละคันเลย
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันดีกว่าอันนี้เสร็จแล้ว จ่ายตังค์เขาด้วยเรื่องของเรื่องอะ
แล้วเราเอาขนุนมาทำต่อ
ไอ้คันส้มมาทำต่อ ปลื้มใจมากครับวันนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่รู้จะส่งคันไหนก่อนดี <laughs> อันนี้รถเราอันนี้ก็รถลูกค้า อี พี นี้นะครับเป็นของคันดำก่อนนะครับก็คือลูกค้าคันนี้นะฮะให้เราดูแลตั้งแต่วันออกรถใช่ไหมอย่างที่ผมเล่านะครับก็มาจนถึงตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยบอกให้เลยว่า ภูมิใจมากๆนะครับเป็นการเหมือนเราแบบว่าเป็นคนทำคลอดเองมาทั้งหมดใช่ไหม ล้อ วี เอฟ ศูนย์สี่ ครับยาง สองเจ็ดห้า ห้า ยี่สิบ คือสเปคเดียวกับผมเลยนะครับเหมือนมีขาวเลยนะครับก็เนี่ยโลสองนิ้วนะครับสเปคปกติเลยลูกหมากปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโค้งใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับระยะโชคต่างๆก็อย่างที่เห็นนะฮะสีดำเนี่ยหล่อมากนะครับบอกเลยว่าหล่อจริงๆนะฮะ
เอาไงพี่เอาอีกคันไหม
ไม่ฮะนี่คันนี้ลูกค้าก็เป็นรถเราเรื่อยละแรปสติกเกอร์อะไรต่างๆเสร็จไปเรียบร้อยนะครับก็คิ้วเรียบร้อยครับเตรียมส่งงานอย่างนี้นะครับงานสวยๆฉ่ำๆครับไฟท้ายแรปดำนะครับเคลือบแก้ว ฉ่ำๆ ดูดิส่องกระจกได้เลยอ่ะโอ้โหฉ่ำมากกระจังหน้าครับ
เงามาก
นี่ฮะคางครับ โอ้โห ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะเคลือบแก้ว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ล้อยางนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย โช้ค สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับดูแลดูแลตั้งแต่หารถ หารถให้หาเซลล์ให้นะครับจนคลอดออกมาแต่งนะครับเบ็ดเสร็จพร้อมส่งแบบนี้เลยนะครับป้ายนครสวรรค์เหมือนเราเลย นะฮะ แต่เดี๋ยวรอชมคันส้มนู่นด้วยคันส้มก็เหลือตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเหลือไปแรปดำแบบนี้นะครับเหมือนกันนะฮะฟาร์มหมีของ Autoglam ใช่ไหมเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า เช่นเคยครับร้านเราก็ต้องลองนะฮะลองกันทุก อี พี อยู่แล้วโช้คเนี่ยผม custom ปรับระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนน้ำมันเรียงชิมวาล์วใหม่ปรับระยะก็คือสูตรทางร้านนะครับจัดให้ครบเซตนะฮะ อ่ะเนี่ยลูกระนาดไปทางเนี่ยหูยเนียนนะ นุ่มอ่ะ นุ่มนุ่มแต่คนก็แบบโหลดแล้วกลัวกระด้างนะครับสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าระยะโช้คเนี่ยระยะห่างของตัว stroke โช้คเนี่ย มีเหลือเฟือให้เราปรับโหลดได้เยอะมากแล้วมันเลยทำให้ผมเนี่ยเพิ่มค่า stroke rebound ในช่วงยืดและยุบเนี่ยได้เยอะมากนะครับก็เลย feeling ของโช้คเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้แตกต่างจากเดิมเนี่ยมากนะครับคือของเดิมเนี่ยมันนุ่มจนคนโครงเคงอ่ะผมบอกแบบนี้แต่ชุดโช้คใหม่เนี่ย มันหนึบมัน firm ขึ้นเนี่ยรอยต่อคอสะพานอย่างเงี้ยเนี่ยไม่รู้สึกเลยครับคือนุ่มมากนะครับคือผมแต่งเอเวอเรสต์เนี่ยผมพูดได้เลยว่าผมแบบสบายใจนะครับเพราะว่า มัน มันไม่กระด้างโหลดแล้วมันโหลดแล้วมันนุ่มอ่ะขนาดโหลดเยอะมากเลยนะโหลดแบบสองนิ้วเนี่ยเยอะถือว่าเยอะเลยนะถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าแข็งกว่าตัว ตัวเอเวอเรสต์ที่ผมทำอ่ะผมพูดแค่เนี้ยคือนุ่มจริงๆนะครับนุ่มแบบนุ่มหนึบอ่ะ นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยมันก็ไม่ได้กระด้างแล้วก็ไม่ได้ดังเพราะตัวรถเองเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากนะครับสำหรับเอเวอเรสต์ตัวใหม่เนี่ยยาง อาร์ ที แบบนี้เสียงแบบน้อยมากนะครับ ผมมั่นใจมากเลยว่าผมส่งลูกค้ารถคันนี้ไปอ่ะลูกค้ายิ้มแน่นอนแล้วแค่ happy มากนะครับ ไม่กลับมาด่า ไม่เคยเซ็ตช่วงล่างที่โหลดแล้วได้นุ่มได้ขนาดนี้ผมพูดแบบนี้นะดูความเร็วกันบ้างครับมาลองให้นะลูกค้านี่นะครับ ว่านิ่งไหมชุดโช้คเอาอยู่ไหมกับความเร็วนะครับ หนึ่งคอสะพาน ไง เนียน ก็ลองพอหอมปากหอมคอพอครับ แต่บอกเลยว่าจบแน่นอนฝากไว้ครับสำหรับคนที่คิดอยากจะแต่งเอเวอเรสต์นะครับ Next Gen แบบนี้นะครับ Autoglam รับจบครับผมนนท์นะครับการันตีครับว่า เป็นผู้ใช้จริงมาทั้งสอง gen นะครับมาจน gen นี้บอกเลยเลยว่า gen นี้ดีมากๆนะครับแก้ไขมาทุกอย่างนะครับใครที่ตัดสินใจอยากจะมีรถ พี พี วี สักคันหนึ่งนะครับแล้วอยากได้ทรงแบบดูไบแบบนี้หล่อๆนะครับก็ติดต่อสอบถามผมมาครับมาได้เลยครับผมยินดีรับจบครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ